สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องยูทูบพ่อใหญ่ดิษ โฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์มาแล้ว พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์พ่อใหญ่ดิษ ติดตามพ่อใหญ่ดิษเด้อครับ มื้อนี้มาเบิ่งแม่ครับ ลงมือทำเองทั้งเฮ็ดทั้งจ่มครับ อันเฮ็ดตุง เพลงอะไรแม่
เพลงไอ้นี่ล่ะ พระธาตุขอนแก่น
พระธาตุขอนแก่น ทำโชว์ใหม่
เออ พระธาตุขอนแก่น
เฮ็ดครับ อันนี้พามาเบิ่งแม่นะครับ ทั้งเฮ็ดทั้งจ่มครับ เฮ็ดเองทำเองนะครับ ลงทุนทำเองเลยแม่นะครับ แม่ เอาคือได้เก็บ เอาผ้าไหมเลยจังได๋
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนผ้าไหม อุ้ย เปลี่ยนผ้าใหม่เลยนะครับ ของไม่ ตาดิษใส่ฟิลเตอร์แล้วไม่ดำ พี่ไอ้ กล้องตาดิษขาวอยู่ดูสิ น้องไอ้ยังสวยเลย มาดู ไม่เชื่อ มาดู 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 เห็นไหม คุณแม่สวยเลย เห็นไหมนั่นน่ะ โอ้ยเนาะ ใส่ร้าย ลงทุนเฮ็ดเองนะครับ แม่ ลูกสาวหลายๆ ท่าน นี่ครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเด้อพี่น้องครับ ตุงทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด โชว์เพลงพระธาตุขอนแก่น เปิดวงรอบสองครับ เปิดวงรอบสองพี่น้องครับ พี่น้องคงเป็นวันที่ 6 นะครับ สำหรับเปิดฤดูกาลรอบสอง อยู่หนองวัวซอ วัดหลวงพ่อเจริญเรา แต่วันที่ 2 นะครับ EP 5 อย่าลืมครับพี่น้อง ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ อย่าลืม อย่าลืมครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องไว้สำหรับ EP 5 ท้าวสามนกับเขยทั้ง 8 ทั้ง 9 ทั้ง 10 กับพระธิดาทั้ง 8 ทั้ง 9 ทั้ง 10 มีรถหลายรถ รจนารจเด หลายรถ ไอ้ทำอะไร มันออกกล้องตาดิษนะนะ <laughs> อ่ะ นี่แม่กำลังเฮ็ด เดี๋ยวผมเปลี่ยนจากช่องคลิป YouTube เป็นไลฟ์สดตอนนี้เลยนะครับ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคน สำหรับช่อง YouTube นะครับ ฝากความกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สวัสดีครับ